สำบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวไหม NaNon เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวไหมหลังจากที่บ่าวไหมอันตื่นมานะพี่น้องนอนเจ็บปวดปวดแขนหน่อยนึงนะพี่น้องรู้สึกปวดแขนแล้วก็ ปวดท้องนะพี่น้องบ่สำบายแหน่หน่อยนึงมื้อนี้บ่าวไหมก็ได้สิมาอั่น ต่อกิ่งไม้นะพี่น้องมื้อนี้ต่อกิ่งไม้อยู่เรือนแล้วพี่น้องนี่ กิ่งไม้นี่ก็คือนี่พี่น้องนี่ต้นไม้นี่บ่าวไหมได้ปลูกไว้เนาะเป็นต้นมะม่วงเนาะ ต้นมะม่วงเนาะพี่น้อง บ่าวไหมสินำไป ต่อใส่ต้นอัน ต้นมะนาวนะพี่น้องมะนาว มะนาวเด้พี่น้อง เด้เป็นพุ่มนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวไหมสินำไปอันปลูกอยู่พุ่นนะพี่น้องตัวนี้บ่าวไหมนี่ก็ได้กล้าไปประมาณ ต้นนี้ ได้สองเดือนนะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ค่อยใส่ฝุ่นมานะพี่น้องมันก็เลยบ่ใหญ่ปานใดเนาะเด้ เป็นมะม่วงมัน คล้ายๆลูกลูก ลูกหมักแอปเปิลนะพี่น้องตัวนี้นะเขาเจ้าว่าหมักม่วงแอปเปิลน่ะนะ บ่าวไหมก็บ่จักชื่อมันดอกแต่มันลูกมันจะเป็นคือหมากแอปเปิลนะพี่น้อง มาติดตามเนาะบ่าวไหมสิพาไปเบิ่งว่าบ่าวไหมสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ตัดต่อแล้วมันจะมีอุปกรณ์หยังแหน่นะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวไหมสิให้เบิ่ง ก็จะมีมีมีดนะพี่น้อง เราจะมีมีด นี่เลยพี่น้องเราก็จะใช้มีดเนาะ มีดที่ว่าไปตัดอัน ไปตัดกิ่งไม้แล้วนะพี่น้องกิ่งมะนาวเนาะเราสิมานำใส่นี่แล้วก็เราก็สิมีเสือกพาง เสือกพางเดี๋ยวบ่าวไหมสิหาเสือกพางเนาะเสือกพางมา มาต่อนะพี่น้องมามัดมาพันไว้นะพี่น้องเด้เสือกพางผมไว้เลยบ่ได้เตรียมมาไว้พี่น้องเอ้ย เด้พี่น้องนี่เป็นเสือกพางเนาะไปติดตามรับชมกันเลยพี่น้อง อยู่พุ่นแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวพาพาไป เนาะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ต้นมะนาวเด้พี่น้องนี่ เราต้องเลือกหางาหากิ่งหางานะพี่น้องหางาที่มันสมบูรณ์แบบนะพี่น้อง เด้พี่น้อง เป็นต้นมะนาว ส่วนนี้ก็เด็บบ่ไม้อันได้ต่อแบบอันนี้เด้พี่น้องให้เบิ่งครับ บ่ไม้ได้ต่อ แบบต่อกิ่งแบบอันนี้พี่น้อง จะใช้ยางใช้ถุงยางอันหุ้มไปเลยนะพี่น้องนี่ หุ้มไปเลยตัวนี้ อันนี้ต้นอันนึงอีกพี่น้องผู้ ทั้งพุ่นอีกอันนึงพี่น้องทั้งทั้งผู้มันจะมีอีก จะมีสามสาม สามอันบนไม้บอต่อบ่ไม้ต่อไว้สามอันนะพี่น้อง บอกกับไปจากสัตว์ไปเลยนะพี่น้องขอโทษขออภัยนะไม่ไร บ่ได้กินฮอดน้ำซะนี่พี่น้องคอแห้งอยู่ มันจะเป็นนั้น หมากมันเด้อพี่น้อง หมากมัน หมากนาวนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่ไม้สิพามาเลือกกิ่งมันเนาะพี่น้อง บ่าวไหมสิหาเลือกกิ่งดีๆเดี๋ยวบ่าวไหมสิถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง โอ้โหเอาละพี่น้องตอนนี้บ่าวไหมก็ได้เลือกกิ่งที่งามเลยพี่น้อง งาที่มันงามๆนะพี่น้อง ที่บ่แก่เกินไปแล้วและบ่อ่อนเกินไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ นี่ก็เป็นต้นมะม่วงเนาะนี่พี่น้อง บ่าวไหมสิได้สิได้ตัดตัดแล้วสิได้ ปาดนะพี่น้อง ปาดให้มัน เป็นแง้มเนาะเดี๋ยวมันเป็นแง้มแล้วก็จะซบใส่กันนะพี่น้อง ต่อกิ่งไม้เนาะอันนี้ ตอนนี้บ่าวไหมกำลังลงมือเลยพี่น้อง มาติดตามรับชมกันเบิ่งนะพี่น้องบ่มันสิติดบ่ติดนะพี่น้อง เพราะว่าเราจะบ่ตัดออกนะแต่ละงานนะพี่น้อง ต้นมะม่วงก็สิบ่ตัดแต่ต้นต้นอันนี้เราก็ ต้นบักนาวเราก็บ่ตัดนะพี่น้องต้นบักนาวก็ ต้นบักนาวเราก็จะบ่ตัดออกนะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนี่ย บ่ไม้ก็ครับ กำลังลงมือนะพี่น้อง อืม เราก็จะได้ลิน้ำออกก่อนนะพี่น้องบ่เราสิ เราสิปาดนะพี่น้องแล้วเราสิใส่เชือกฟางมัดไว้เนาะ อืมบ่ไม้บ่ลืมเอากรรไกรมาเนาะพี่น้อง ครีมนะพี่น้องครีมหรือว่ากรรไกรตัดไม้อะ บ่าวไหมก็ได้คิดมาคิดค้นมาพี่น้อง คิดค้นมาลองเบิ่งว่าสิเฮ็ดลองเบิ่งว่าสิต่อต้นมะม่วงให้เป็นต้นบักนาวนะพี่น้องเอ้ย ต่อต้นมะม่วงเป็นต้นบักนาวลองเบิ่งอันนี้จินตนาการของบ่าวไหมเนาะอ๋อได้ยินแต่เขาเจ้าเฮ็ดนะพี่น้อง ต้นไม้นั่นต้นไม้นี่เป็นต้นนั่นต้นนี้นะพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะพี่น้องบ่าวไหมก็สิลองเบิ่งอันนี้ว่ามันสิติดบ่ติดนะพี่น้อง <laughs> เบิ่งเบิ่งตัวนี้เราต้องปาด ปาดแหลมขึ้นต้นต้อง ปาดแหลมขึ้นแม่นแหละตัวนี้เราต้องปาดแหลมขึ้นตัวนี้ต้องปาดแหลมลง มาเบิ่งกันนะพี่น้อง ปาดแหลมลงตัวนี้ปาดแหลมขึ้น ก็ใช้มีดนะพี่น้อง อือหือ เนี่ยพี่น้องมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เอาจะบ่ให้เฮ็ดเฮ็ดบ่ให้มันขาดออกนะพี่น้องเราก็จะแหก ผ่าครึ่งต้นมันเนาะพี่น้อง ส่วนต้นมะม่วงเราก็จะเฮ็ดคือกันนะพี่น้องเราก็จะแหกครึ่งคือกัน เบิ่งเด้อพี่น้อง เด้อโอ้จะพี่น้องเนาะ ว่าสิได้บ่ได้นะพี่น้องว่ามันสิติดบ่ติดมาเบิ่งนำกันเนาะ จะแหก คือว่าต้นมะม่วงมันจะน้อยเกินไปบ่อายุมันนะพี่น้องเพราะว่าได้สองเดือนกว่า แต่ว่าบ่ไม้ว่าเขาเขาก็เจ้าเฮ็ดก็ติดอยู่เด้ อันนี้บ่ไม้ก็สิลองลองเบิ่งติดบ่ติดก็ ลองเบิ่งบ่ลองบ่ฮู้นะพี่น้อง แต่ละอย่างเนาะ เด้พี่น้องเราก็จะนำมา นำมาใส่กันเนาะเห็นเขาเจ้าเฮ็ดมันติดเนาะบ่ไม้ก็อยากลอง บ่ลองบ่ฮู้อันนี้ ของแบบซี้เราต้องลอง เอ้า ตอนนี้บ่าวไหมก็ใส่เชือกฟางแล้วพี่น้องนี่ ใส่เชือกฟางนี่พันๆแล้วพี่น้องบัดนี้ พันให้มันเข้ากันเนาะ มัดๆนะพี่น้องเกี่ยวๆแน่นๆบ่นี่ ว่ามันจะติดบ่ติดเดี๋ยว มาเบิ่งนำกัน อีกหลายมื้อนะพี่น้อง อื้อหือ ฝนก็บ่ตกนะพี่น้องเด้บ่าวไหม จะพันๆกับแบบซี้เนาะพี่น้อง ให้มันติดกัน ว่ามันสิติดบ่ติด เอาเบิ่งนำกันนะพี่น้องบ่แล้วบ่าวไหมสิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ติดบ่ติดกะ มื้อนี้ก็เป็นวิธีวันที่เท่าใดก็ ที่ยี่สิบกว่านะพี่น้อง นี่เด้ ต้นมะนาว ต้นมะม่วง อืม โอ้สิติดบ่ติดมาติดตามเบิ่งนะพี่น้องว่ามันสิติดบ่ติดเนาะนี่เด้ อื้อหือ ถ้ามันติดก็คงจะดีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวไหมสิหาไม้มาซักมาไว้ให้มันตั้งขึ้นนั่น ต่อต้นมะม่วงกับต้นมะนาวให้มันเข้ากันนะพี่น้อง ว่ามันสิติดบ่ติดเนาะเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดแบบซี้ แต่วิธีของบ่าวไหมก็เฮ็ดแบบนี้นะพี่น้องเพิ่นจะหาเฮ็ดแบบนี้แต่ว่ามันสิถูกวิธีเพิ่นแน่บ่ บ่าวไหมก็ยังอันนั้นอยู่พี่น้องยังลังเล เดี๋ยวบ่าวไหมสิหาแนวมาค้ำมามัดไว้อย่างนี้นะพี่น้อง อืม แบบซี้เอาแบบซี้นะพี่น้องคือสิได้อยู่แล้ว มันติดแค่มันติดมันก็จะขึ้นเลย ถ้าบ่ติดก็แม่นมีตัวหนึ่งตายนะพี่น้องมีตัวหนึ่งตายนะถ้ามันบ่ติด เสือกก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่ให้ส่องเบิ่งเด้อบ่แม่นสิให้มาเบิ่งอีก เทื่อหนึ่งอยู่ในนี้เราจะเลือกง่าที่ว่ามันบ่ มันบ่อันนั้นเกินไปนะพี่น้องบ่แก่แล้วก็บ่อ่อนเกินไปเดี๋ยวบ่ไม้เสือกมามัดอีกแป๊บหนึ่ง เอานะพี่น้องบ่ไม้สิมัดไว้นี่พี่น้อง สิมัด อ้าว อื้อหือ อื้อหือ ก็สิประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ย บ่ไม้ก็ได้ใช้หาเสือกนี่พี่น้องมามัดไว้ให้มันอันน่ะ ให้มันขึ้นให้มันซี้ขึ้นฟ้าแน่เนาะพี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรกของบ่าวไหมแล้วพี่น้องนี่นะ มาเบิ่งนำกันว่ามันสิติดบ่ติด เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ด ไปศึกษามาบ่าวไหมกะ เอ้พี่น้อง ติดให้ก็ใครเนาะ ถ้าติดให้ก็บ่าวไหมก็สิทำ สิทำการเฮ็ด เรื่อยๆไปพี่น้อง อืมอันนี้เนาะ ลองเฮ็ดครั้งแรกครับพี่น้อง ตอนค่ำๆบรรยากาศนี่นะพี่น้อง นี่เด้ ก็ถือว่าสำเร็จนะพี่น้องบ่าวไหมสิพาให้มาเบิ่งใกล้ๆนะพี่น้อง เอาเนาะพี่น้องบ่าวไหมก็สิพามาเบิ่งใกล้ๆหน่อยเด้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆแล้วพี่น้อง วิธีอันต่อกับเนาะพี่น้องบ่าวไหมก็อัน ได้ปาดนี่นะพี่น้องสมมุติว่างามันเนาะนี่พี่น้อง เราก็จะปาดปาดเข้าด้านข้างนี่ปาดเข้าแหกเข้าแหกพี่น้องแหกครึ่งเลยนี่ ต้นบักนาวเนาะสมมุติว่าต้นบักนาวดิ นี่งาบักนาวตัวนี้ก็เป็นมะม่วงเขาก็ปาดคือกันแหละพี่น้องแล้วก็จะมาซบเข้ากัน มาซบเข้ากันแล้วก็อัน เราก็ใส่เชือกฟางเด้นี่พี่น้องเชือกฟางนี่มัดมัดมัด มัดให้มันแน่นๆมัดติดใส่กันให้มันแน่นๆนะพี่น้อง แล้วก็ นำใส่ไม้ตัวนี้เด้พี่น้องบ่าวไหมก็ใส่ไม้ตัวนี้ มามัดไว้ให้มันซี้ขึ้นเทิงเนาะพี่น้อง เด้พี่น้อง ส่วนนี้ก็เป็นยอดบักยอดบักม่วงเนาะบักม่วงอัน บักม่วงแอปแอปเปิลเนาะอันที่เขาเจ้าบักม่วงแอปเปิลนั่นล่ะพี่น้อง บักม่วงแอปเปิลนะพี่น้อง มันมันคือกันกับหมากแอปเปิลนั่นล่ะพี่น้องคล้ายๆแต่ว่ามันจะสุกมันก็จะแดงนั่นล่ะพี่น้องจะมี กลิ่นกลิ่นหอมนะพี่น้องตัวนี้เนาะแล้วบ่าวไหมก็ได้นำมาต่อใส่ หมักนาวเนาะเพราะว่าเห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดว่ามัน เฮ็ดหมักเฮ็ดต้นไม้อันอื่นแล้วให้มันมีต้นหมักต้นอื่นๆนั่นนะพี่น้อง ให้ต้นอันอื่นติดนะพี่น้อง ซึ่งว่าต้นมะม่วงเนาะแต่ยอดมันเฮ็ดเป็นยอดหมักนาวนะพี่น้อง ขึ้นมามันจะเป็นต้นมะม่วงทั้งต้นมะนาวแต่ว่าเงาเดียวนะพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าวไหมก็ทดสอบอันความคิดของบ่าวไหมอันนี้ เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดบ่าวไหมก็ได้ลงมามือเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดนะพี่น้องว่ามันสิติดบ่ติดแล้วมาติดตามชมกัน ตอนตอนต่อไปนะพี่น้อง เบิ่งข้างนอกมันนะพี่น้อง ต้นบักนาวอันบ่าวไหมโอ้ยมืดนะพี่น้องว่า ต้นบักนาวบ่าวไหมอันได้ปลูกไว้ประมาณ สองปีแล้วต้นนี้พี่น้องกำลังเป็นหมาก เป็นหมากเด้พี่น้อง หมากก็จะบ่ใหญ่เนาะอันนี้มันหมากน้อยมันตัวหมากปลายมันเนาะเริ่มเป็นใหม่ต้นหมากอะไรมันใหญ่ๆมันนะมันก็เจ้าปิดเบิดแล้วพี่น้อง บูดแต่คนปิดเนาะ แล้วก็จะเป็นทางนะพี่น้อง เป็นหนทาง วางลุ่มเขาจะเฮ็ดทางอยู่พี่น้องเขาเฮ็ดทางเอามาหินมาลงเนาะเพราะว่ามันทาง ฝนตกแล้วมันไปยากนะพี่น้อง ส่วนนี้ก็คือเฮือนเนาะเป็นเฮือนบ่าวไหม แต่ว่ายังบ่ทันแล้วเทื่อนะพี่น้องนี่จะมืดแน่หน่อยหนึ่งเนาะ ว่าบ่มีเงินสร้างเนาะก็สร้างมาหลายปีแล้วพี่น้อง อันนั้นเป็นเฮือนหลังเก่าเนาะพี่น้องนี่ผู้ผู้ผู้เฮือนหลังเก่ามุงหญ้า น้อยนะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นเฮือนหลังอันนี้ก็สร้างมาได้หลายปีแล้วพี่น้องบ่แล้วเสร็จเทื่อ หาเงินแฮงบ่ได้เนาะช่วงโควิดนะพี่น้อง ผู้หาก็ได้ อ่าพี่น้องถ้าหากว่า เอฟ ซี คนใดอ่ามีใจและศรัทธานะพี่น้อง อยากทำบุญเนาะ หรือว่าอยากช่วยเหลือสร้างบ้านนำบ่าวไหมเนาะ ก็ ติดต่อมา ทาง Facebook บ่าวไหมหรือว่าแอดไลน์มาเลยนะพี่น้องบ่าวไหมก็จะรับตอบทางนั้นนะพี่น้อง เด้อพี่น้อง เอาเนาะพี่น้องสำหรับอ่า การต่อกิ่งเนาะการต่อต่อกิ่งไม้บ่าวไหมเนาะ ว่ามันสิได้ผลหรือว่าบ่ได้ผลก็พี่น้องมาติดตามรับชม ตอนต่อไปเรื่อยๆนะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวไหมสิอัปเดตให้เบิ่งบัด หลายๆหลายๆมื้อหลายอาทิตย์หรือว่าหลายเดือนไปเนาะพี่น้องบ่าวไหมสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงหั้นนะพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กด ไลค์กดแชร์ให้บ่าวไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไหมเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวไหมอำลาพระจากไปสำบายดี